เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของห้าวนะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับเอาเพื่อนๆว่าอย่างไรนะครับเนาะเราจับหลักสิบเอามาเทียบชนตัวนี้มีแต่ตัวเด็ดๆทั้งนั้นเลยเฮาก็เลยมั่นใจว่าเลขชุดนี้จะเข้าเหมือนเดิมเพราะว่าหลักสิบของเราก็เด็ด เด็ดเหมือนกันนะครับเด็ดที่สุดก็คือหลักสิบนี่แหละแล้วก็ตัวที่เป็นเลขมาครบสองตัวบนล่างนี้ก็เด็ดที่สุดคือกันนะครับเด็ดเจอเด็ดนะครับแล้วก็ได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับจับคู่และตัวเด็ดของเราก็คือตัวนี้เนาะแต้มรวมนะครับตัวนี้เป็นแต้มรวมสูตรที่สองก็คือสูตร หลักของเราเลยนะครับเดินยาวต่อเนื่องเข้าบนล่างบนล่างบนล่างเลยนะครับถ้าจับปุ๊บเข้าเลยนะครับเนาะสำหรับในสอง เลขแต้มรวมนี่นะครับ ใช้สูตรนี้นะครับแล้วต่อมานะครับเนาะเราก็จับออกมาได้สามสิบแปดคู่นะครับจับโดยแต้มทั้งหมดนี้ได้สามสิบแปดคู่นะครับสามสิบแปดคู่นะครับตรงนี้ ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนี้สามสิบแปดคู่ แล้วสามสิบแปดคู่เราเอาเลขเด่นมาจับนะครับเลขเด่นของเรามีอยู่ทั้งหมดถึงห้าตัวเลยนะครับเนาะห้า สาม สี่ เก้า ศูนย์ ห้า สาม สี่ เก้า ศูนย์เอามาจับตัวนี้ได้ไปที่ยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าจัดชุดนี้นะครับสามสิบแปดคู่ถ้าไม่ไหวก็ไปที่ยี่สิบเอ็ดคู่นะครับตัวที่เราวงสีแดงทั้งหมดก็นับไปได้แปด เก้านะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นะครับ หก นะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดคู่นะครับ ยี่สิบเอ็ดคู่ ถ้าเราเอามาจับนะครับยี่สิบเอ็ดคู่นี้นะครับ ยี่สิบเอ็ดคู่นี้เราก็ได้จับนะครับโดยสูตรที่เจ็ดนะครับ เลขเด่นสูตรที่เจ็ดนะครับตัวนี้ ใช้สูตรที่เจ็ดมาตัดแล้วเหลือสิบห้าคู่ สิบห้าคู่นะครับเสร็จแล้วนะครับเนาะ ถ้าสิบห้าคู่นี้ถ้าเราจะไปจับเป็นสามตัวบนนะครับ จับเป็นสามตัวบน ก็หลักร้อยก็จะเป็นตัวนี้เอาทั้งหมดเลยแปดตัว นะครับในงวดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปจับสามตัวบนแล้วก็มีแต้มรวมด้วยนะครับนะมีแต้มรวมสามตัวบนด้วยแต้มรวมสามตัวบนนี้ไม่ใช่สูตรของเรานะครับเป็นสูตรของ อ่ามาจากกำแพงเพชรนะครับ สายตรงส่งด่วนมาเลยนะครับแต้มรวมสามตัวบน สายตรงส่งด่วนเพราะว่านะครับ เพิ่นก็ได้เบิ้งชุดนี้เนาะเพิ่นได้เบิ้งชุดนี้นะครับ นะครับ จากกำแพงเพชรนะครับเพิ่นได้เบิ้งชุดนี้ชุดที่เราจับสามตัวบนนี้ ครับ นะเพิ่นก็เลยนะครับเนาะ เอาแต้มรวมสามตัวบนมาให้เลย เอาแต้มรวมสามตัวบนมาจับเลยเพิ่นบอกงี้นะครับ เราก็เพิ่นก็เลยเอาแต้มรวมสามตัวบนไม่เฮานะครับเดี๋ยวเราจะจับแต้มรวมสามตัวบนว่าจะได้ออกมาในชุดใดบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปจับคู่สามตัวบนนะครับโดยใช้เลขทั้งหมดสิบห้าคู่นี้นะครับ ที่เราแต้มสีชมพูนี่สิบห้าคู่เอามาจับโดย หลักร้อยก็คือตัวนี้หก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ไปกันเลยนะครับเนาะ นะครับทั้งหมดนี้นะครับ มีอยู่ สิบห้าคู่นะครับ เราก็จะจับโดยหลักร้อยนะครับ หลักร้อยก็จะเป็น หกเจ็ดแปดเก้าหลักร้อยนะครับหก เจ็ด แปด เก้า หนึ่ง สอง สาม สี่ แต้มรวมสามตัวบนนะครับ นะครับแต้มรวมสามตัวบนจากกำแพงเพชรนะครับ หนึ่ง สอง สาม แปด นี่ก็คือแต้มรวมสามตัวบนนะครับ สายตรงส่งด่วนเลยนะครับ นะครับต่อไปนะครับเราก็จะจับสามตัวบนโดยสิบห้าชุด สิบห้าคูณแปดได้เท่าไหร่ครับสิบห้าคูณแปด สิบห้าคูณแปดก็จะได้หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับเอาจับกันเลยนะครับเนาะ นะครับจับออกมาแล้วนะครับก็จะได้ออกมาที่หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับ นี่นะครับทั้งหมดนี้หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับนะ นะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบชุดนะครับ แล้วก็นะครับเราก็จะจับไปที่นะครับ เราจะจับไปที่ แต้มรวมนะครับอันนี้ก็คือแต้มรวมนะครับอ่าแต้มรวมจากกำแพงเพชรนะครับเราจะไปที่หลักหกก่อนนะครับ ไปที่หลักหกนะครับหกนะครับ หกเก้าหนึ่งนี่หกแต้มไม่มีนะครับ หกแต้มไม่มีนะครับ หกเก้าสองนี่ก็เจ็ดแต้มไม่มี หกเก้าสี่นี่ก็จะเป็น เก้าแต้มนะ สาม หกพวกนี้เก้าแต้มเก้าแต้มไม่มีครับ ตัวนี้นะครับหนึ่งแต้มมีหนึ่งแต้มนะครับ ก็จะเป็นหกหนึ่งสี่นะครับ หกหนึ่งสี่นี่นะครับ เก้าแต้ม นะครับ หกสองสาม หนึ่งแต้มนะครับ หกสองสี่สองแต้ม หกสามหกห้าแต้มไม่มี หกสามเจ็ดนี่ก็หกแต้มไม่มี หกสามแปดนี่เจ็ดแต้มไม่มี นะครับ สามสองหกนี่หนึ่งแต้ม อันนี้นะครับหกสามสาม สองแต้มนะครับ หกสามสี่นี่สามแต้มนะครับ หกหกสามนี่ก็ห้าแต้มไม่มี หกหกสี่นี่ก็หกแต้มไม่มีนะครับ เจ็ดเก้าหนึ่ง นะครับเจ็ดแต้มไม่มีเจ็ดเก้าสองนี่แปดแต้ม เจ็ดเก้าสี่นี่ เจ็ดเก้าสี่นี่ ศูนย์แต้มนะไม่มี อันนี้เก้าบวกเก้าเป็นแปดนะแปดแต้มนะเก้าบวกเก้าเป็นแปดแปดแต้ม ตัวนี้ศูนย์แต้มไม่มี ตัวนี้นะครับ สองแต้มนะสองแต้ม ตัวนี้นะครับเก้าบวกเก้าก็เป็นแปดแต้ม ครับ อันนี้เก้าเจ็ดบวกสองเป็นเก้าบวกสามเป็นสองแต้ม เก้าบวกสี่เป็นสามแต้ม ศูนย์บวกหกหกแต้มไม่มี ศูนย์บวกเจ็ดเจ็ดแต้มไม่มีศูนย์บวกแปดนี่แปดแต้ม นะครับเจ็ดสามสองนี่ก็สองแต้ม เจ็ดสามสามนี่สามแต้ม เจ็ดสามสี่นี่สี่แต้มไม่มี นะครับตัวนี้ก็หกแต้มไม่มี ตัวนี้ก็จะเป็นเจ็ดแต้มไม่มี แปดหนึ่งเก้ามีแปดแต้มนะ แปดเก้าสองเก้าแต้มไม่มีแปดเก้าสี่ หนึ่งแต้มนะ เก้าบวกสี่เป็นสามแต้ม ศูนย์บวกเก้าเก้าแต้มไม่มีนะครับ สามแต้มนะครับศูนย์บวกสามสามแต้มศูนย์บวกสี่สี่แต้มไม่มี ศูนย์บวกหกหกแต้มไม่มี ตัวนี้นะครับแปดแต้ม ตัวนี้นะครับหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าแต้มไม่มี ตัวนี้นะครับสามแต้ม ตัวนี้หนึ่งบวกหนึ่งบวกสามเป็นสี่ไม่ไม่มีสี่แต้ม ตัวนี้นะครับแปดบวกเจ็ดห้าแต้มไม่มีนะครับ ตัวนี้นะครับเก้าบวกหกเป็นเจ็ด เก้าบวกแปดเป็นเจ็ดแต้มไม่มี ตัวนี้แปดแต้มนะครับ นะครับ เอาชุดต่อมานะครับชุดต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับเก้า เก้าเก้าหนึ่งเก้าแต้มไม่มี เก้าเก้าสองศูนย์แต้มไม่มี แปดบวกสี่เป็นสองมีสองแต้มนะ ศูนย์บวกสี่สี่แต้มไม่มี ตัวนี้แปดบวกสองศูนย์แต้มไม่มี ตัวนี้เก้าบวกห้าเป็นสี่สี่แต้มไม่มี เก้าบวกหกห้าแต้มไม่มีเก้าบวกเก้าเป็นแปดแต้ม เก้าบวกศูนย์เป็นเก้าแต้มไม่มีเก้าบวกหนึ่งศูนย์แต้มไม่มี เก้าบวกห้าเป็นสี่แต้มไม่มีเก้าบวกหกห้าแต้มไม่มีเก้าบวกเจ็ดหกแต้มไม่มี เก้าบวกเก้าแปดแต้ม เก้าบวกศูนย์เก้าแต้มไม่มี ตัวนี้นะครับหนึ่งแต้มนะครับ ตัวนี้นะครับศูนย์บวกสองมีสองแต้ม ศูนย์บวกสี่สี่แต้มไม่มี อันนี้หกแต้มไม่มีอันนี้สองแต้มนะ มีสองแต้มนะครับ แล้วก็หนึ่งสองสาม นี่ก็จะเป็นหกแต้มไม่มี ตัวนี้เจ็ดแต้มไม่มี ตัวนี้ศูนย์แต้มไม่มีตัวนี้หนึ่งแต้ม ตัวนี้สองแต้ม ตัวนี้หกแต้มไม่มีตัวนี้เจ็ดแต้มไม่มี ตัวนี้แปดแต้มนะครับ ตัวนี้เก้าบวกหนึ่งเป็นศูนย์แต้มไม่มีตัวนี้หนึ่งแต้มนะครับ ตัวนี้สองแต้ม ตัวนี้สามแต้ม ตัวนี้ สี่แต้มไม่มี ตัวนี้นะครับ ห้าบวกสองเป็นเจ็ดแต้มไม่มีสี่บวกเก้าสามแต้มมีสามแต้ม ต่อไปนะครับสี่บวกห้าสี่บวกสามเป็นเจ็ดเจ็ดแต้มไม่มีสี่บวกสี่บวกสี่เป็นแปดนะแปดแต้มนะครับ ห้าบวกหกเป็นหนึ่งนะหนึ่งแต้ม ตัวนี้เจ็ดแต้มไม่มี ตัวนี้สามแต้มนะมีสามแต้ม ตัวนี้นะครับ สี่บวกสามเจ็ดแต้มไม่มีหกหกบวกสองแปดแต้ม ตัวนี้เจ็ดบวกสองเก้าแต้มไม่มี ตัวนี้เก้าบวกสองหนึ่งแต้มมีหนึ่งแต้ม ตัวนี้นะครับสองแต้มมีสองแต้มนะครับ ชุดต่อมานะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้สามแต้มนะครับ สี่แต้มไม่มี ตัวนี้นะครับเจ็ดบวกเก้าหกแต้มไม่มี ตัวนี้ห้าบวกสามเป็นแปดแต้มนะครับ ตัวนี้นะครับห้าบวกเก้าสี่แต้มไม่มีนะครับ ตัวนี้ศูนย์แต้มไอ้ตัวนี้แปดแต้มนะครับห้าบวกสามเป็นแปด ตัวนี้หกบวกสามเป็นเก้าไม่มี อันนี้หกบวกหกเป็นสองสองแต้มนะครับ ตัวนี้สามแต้มมีสามแต้ม ตัวนี้สี่แต้มไม่มีครับ ตัวนี้นะครับหกบวกสองเป็นแปดแต้ม ตัวนี้สามสามเก้าเก้าแต้มไม่มี อันนี้หกบวกสี่ศูนย์แต้มไม่มีเก้าบวกสามเป็นสองแต้มนะ ตัวนี้สามแต้ม นะ ตัวนี้สี่แต้มไม่มี ตัวนี้ห้าแต้มไม่มี ตัวนี้เจ็ดแต้มไม่มี ตัวนี้เก้าแต้มไม่มี ตัวนี้ห้าแต้มไม่มี ตัวนี้ห้าบวกสี่เป็นเก้าแต้มไม่มีหกบวกสี่ศูนย์แต้มไม่มีเจ็ดบวกหกสามแต้มนะครับตัวนี้ ตัวนี้สี่แต้มสี่แต้มไม่มี ตัวนี้หนึ่งบวกสี่ห้าแต้มไม่มี ตัวนี้สี่บวกห้าเป็นเก้าแต้มไม่มี สี่บวกหกศูนย์แต้มไม่มีสี่บวกเจ็ด หนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มนะครับ ตัวนี้สามแต้มมีสามแต้มนะครับ แล้วก็สี่แต้มไม่มีเอานะครับเราจะมานับได้กี่คู่นะครับ ได้ไปกี่คู่นะครับเนาะเอานับเลยนะครับเนาะไปที่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดนะครับยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่สิบนะครับสี่เอ็ด สี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าสิบเอ็ด ห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ สามตัวบนห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ ห้าสิบเอ็ดชุด เอานะนะครับห้าสิบเอ็ดชุด นะครับห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ นะครับตัวละสิบก็จะเป็นห้าร้อยนะครับ ตัวละสิบจะเป็นห้าร้อย นะครับห้าสิบเอ็ดชุดอันนี้แต้มนะครับจาก กำแพงเพชรนะครับ <laughs> แต้มตัวนี้จากกำแพงเพชรนะครับเอาละนะครับเนาะเราออกมาสิบห้าคู่นี้ลุ้นนะครับบางทีอาจจะเข้าตัวโต๊ดนะคูณไว้ก็ได้นะคูณไว้ห้าสิบชุดนะครับห้าสิบชุด นะครับในชุดนี้เนาะห้าสิบชุดนะครับแต้มสีไปเลยนะครับเนาะแต้มสีไว้เดี๋ยวมันจะ เพื่อว่าเพื่อว่าบ่ให้มันมีการเปลี่ยนแปลง เราก็จะแต้มสีเอาไว้นะครับนะแต้มสีเอาไว้นะครับอย่างนี้เลยมันจะทะลุมาตรงนี้หรือไม่ถ้าเราแต้มสีบางทีมันอาจจะทะลุไปใส่ฝั่งโน้นนะครับ เอาทะลุก็คงจะไม่มากนะครับ ก็คงจะไม่มากนะ แต้มสีไว้เลยนะครับ ห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ เอาละนะครับเนาะงวดนี้ลุ้นเลย แต้มรวมหรือจะเข้าชุดเต็มแต้มรวมจะผ่านหรือไม่นะครับห้าสิบเอ็ดชุดนะครับ นะครับ แต่เรามั่นใจในชุดเต็มว่าต้องเข้า นะครับแต่ว่าถ้าเราจะจัดสามตัวเราก็จัด สิบห้าคู่ไปเลยไม่ดีกว่าเลยว่างั้นนะครับสิบห้าคู่ตรงนะครับ แต่ตัวนี้นะครับมันจะใช้ทุน ห้าร้อยเท่านั้นนะครับ จะได้ หนึ่งหมื่นนะครับลงทุนห้าร้อยได้หนึ่งหมื่นในชุดนี้ที่เราแต้มสีทั้งหมดนี้ก็คือห้าสิบเอ็ดชุดนะครับสามตัวบนนะครับเนาะอันนี้ชุดที่หนึ่งเอานะครับนี่ชุดที่หนึ่งมีอยู่สามหลักนะครับมีหลักหกหลักเจ็ดหลักแปด หลักร้อยนะครับหลักหกหลักเจ็ดหลักแปดมันจะมีหลักละสามแถวนะครับ สามแถวนี้นะครับจะเป็นหนึ่งหลักนะครับสามแถวนี้จะเป็นหนึ่งหลัก นะครับเราจะขีดไว้แบบนี้เนาะสามแถวนี้จะเป็นหนึ่งหลักหลักร้อยนะครับหลักละสามแถวเอานะครับแบบนี้นะครับ หลักละสามแถวเนาะนะครับ นะครับนี่ก็คือชุดที่หนึ่ง หลักหกหลักเจ็ดหลักแปด นะครับ ชุดที่สอง หลักเก้าหลักหนึ่งหลักสอง ชุดที่สามนะครับหลักสามกับหลักสี่ หลักสามกับหลักสี่นะครับ นะครับเนาะเอานี่ก็เป็นคู่ชุดสามตัวบนนะครับตามนี้เลยนะครับเนาะสำหรับคู่เด่นนะครับนะสำหรับคู่เด่นนี่นะครับคู่เด่นนะครับมีอยู่สามสเต็ปนะครับก็คือชุดเต็มตรงนี้สามสิบแปดคู่แล้วก็ตรงที่เราวงสีแดงทั้งหมดนี้นะครับ ทั้งที่ไม่ได้แต้มสีด้วยนะครับยี่สิบเอ็ดคู่ตัวแต้มสีนี่สิบห้าคู่นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็จะนะครับแล้วก็อีกชุดหนึ่งก็คือเป็นชุดหลักสิบหลักหน่วยของเราสูตรหลักของเรานะครับเนาะนี่เป็นชุดหลักสิบหลักหน่วยของเรานะครับทั้งหมดสามสิบหกคู่ นี่คือชุดสูตรมาตรฐานนะครับชุดมาตรฐานเลยตัวนี้สามสิบหกคู่นะครับ คือชุดเก่าชุดเดิมชุดดั้งชุดเดิมของเรานะครับชุดหลักสูตรหลักของเรานะครับเนาะไม่เกี่ยวกับชุดพิเศษนะครับตัวนี้หลักสิบกับหลักหน่วยจับคู่กันนะครับ จับคู่กันก็คือตัวนี้นี่หลักสิบของเรานี่หลักหน่วยนะครับเป็นสูตรหลักของเรานะจับคู่โดยแต้มรวมแล้วก็จับโดยเลขเด่นออกมาได้สามสิบหกคู่ นะครับสามสิบหกคู่เลยจับโดยเลขเด่นนะครับเลขเด่นห้าตัวห้าสามสี่เก้าศูนย์นะครับในชุดนี้น่าลุ้นมากทั้งหมดสามสิบหกคู่เป็นสูตร ก็คือเป็นชุดที่เราเคยใช้ประจำก็คือสามสิบหกคู่ชุดนี้นะครับ ชุดนี้ นะครับสามสิบหกคู่นะครับแล้วนะครับเนาะก็นะครับเพื่อนๆจะเลือกเอาสูตรใดหรือจะไปที่ชุดพิเศษชุดพิเศษตัวนี้นะครับ ทั้งหมดนี่สามสิบแปดนะครับมีมากกว่ากันอยู่สองคู่นะครับตัวนี้สามสิบแปดแต่เลขชุดนี้นะครับมันลุ้นบนล่างได้เลยนะครับลุ้นบนล่างได้เลยนะครับแต่เราจะจับไปที่เลขบนนะครับก็คือสามตัวบนนะครับดังที่เราได้จำเพื่อนไปแล้วในคลิปในช่วงก่อนนะก่อนหน้านี้เนาะนะครับนี่ครับตัวนี้นะครับ จับไปแล้วนะครับเนาะทั้งหมดนี้ก็นี่เป็นคู่ชุดสองตัวเอาละครับผมสำหรับในคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วเพื่อนๆสวัสดีครับ